สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อลายถักอีกลายหนึ่งค่ะ เป็นลายถักที่ไม่ได้ยากนะ แต่ว่าภาพรวมออกมาแล้วสวยดีค่ะ เสื้อตัวนี้บุปผา มีถักไว้ลายนี้นะคะ ตัวหนึ่ง แต่ว่าอันนั้นจะเป็นถักจากคอลงมา ถักจากคอลงมานะคะ คอลงมาแล้วก็แยกแขน ทีนี้ว่าของเสื้อตัวนี้ค่ะ จะเป็นการถักจากชายขึ้นไปถักจากชายขึ้นไปนะคะ แต่ตรงแขนเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นแบบลงนะ พอละคอขึ้นไปเวลาแขนเนี่ยค่ะ ต่อออกจากวงแขนแล้วก็ถักต่อออกมา วงแขนต่อออกมา นี่นะคะ ตรงที่ไหล่เนี่ยดอก ทีนี้ว่าลายนี้เป็นลายที่ดูแล้วคือไม่ได้ยากเนาะ แต่ว่าพอถักออกมาแล้วเป็นตัวแล้วสวยค่ะ สวย บุปผาถักออกมาแล้วตัวหนึ่ง ยอมรับเลยค่ะว่าสวย ใส่สวยเราจะใช้ไหมเส้นไหมพรมหรือไหมสี่พายไหมเส้นใหญ่หน่อยก็ได้นะคะ หรือจะถ้าหลายคนถนัดไหมซัมเมอร์ก็ใช้ไหมซัมเมอร์ก็ได้ แต่ถ้าไหมซัมเมอร์ดอกมันจะเล็กหน่อย ดอกมันจะเล็กๆนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูลายถักกันค่ะ ของบุปผาเนี่ยจะมาเน้นสอนลายถักนะคะ แล้วก็เอาแบบเสื้อมาให้ดู ว่าลายถักแบบเนี้ย แบบเสื้อแบบเนี้ย ทำออกมาแล้วสวยขนาดไหนนะ แบบเสื้อที่แบบเพราะว่าแบบของเขาเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ พอเขาทำตัวโน้นตัวนี้ออกมาแล้วมันดูสวยอะค่ะ ดูสวยของต่างประเทศอะค่ะ นะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดู ลายถักกันค่ะ ตอนนี้บุปผาถักให้เป็นตัวอย่าง อันนี้ใช้ไหมพรมนะคะ ไหมพรมถักให้เป็นตัวอย่างนะ ตัวอย่างเนี่ยค่ะ ถักให้ดู ลายถักจะเป็นลายถักที่ไม่ได้ยากค่ะ ไม่ได้ยากเนาะ อันนี้บุปผาจะเอาไหม เอาสีเหลือง สีเหลืองถักให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ไหมพรมนะ เข็มเบอร์3ค่ะ เข็มเบอร์3เวลาเราถักรอบตัวนะคะ ก็ถักให้โซ่ยาวๆไว้ก่อนนะ อยู่ที่ว่าโซ่ยาวๆของเราเนี่ยจะใช้เท่าไหร่ พอถักโซ่ได้แล้วค่ะ ก็มาวัดรอบตัวดู เอาหลวมนิดนึงนะคะ หลวมนิดนึงนะ ทีนี้ว่าตัวไหมพรมเนี่ยค่ะ เราต้องดึงอย่างเงี้ยค่ะ ดูว่า มันยืดขนาดไหน เพราะบางทีไหมพรมบางอันเนี่ยค่ะ มันจะย้วยมากนะ แต่บางไหมเนี่ย ไหมพรมก็จริง แต่ว่ามันไม่ย้วย ตอนเราเริ่มต้นเนี่ยค่ะ โซ่อย่าถักแน่นมากนะคะ ครั้งแรกเนี่ยค่ะ โซ่ให้หลวมๆ เพราะว่าถ้าถักแน่นมากเนี่ยค่ะ เวลาอันนี้ไปรอบสองรอบสามอะมันจะเหมือน มันจะลังอะ พอเราถักได้แล้วนะคะ เราก็ พอได้จำนวนโซ่ตามที่ต้องการแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาขึ้น อันนี้ใช้โซ่ 3 4 5ใช้โซ่5นะคะ5 6 7 8ใช้โซ่8โซ่8อันนี้ตอนเริ่มต้นนะคะโซ่8แล้วก็มา ปัก พันหัวเข็ม1ครั้ง เป็นรูปตัว V ค่ะเป็นรูปตัว V แล้วก็โซ่3โซ่3นะคะ ปักลงหลักเดิมอันนี้ตอนเริ่มต้นนะตอนเริ่มต้น แล้วก็2โซ่2โซ่นะคะเว้น2ข้างล่างเว้น2เหมือนกันค่ะ ทำเป็นหลักเนี่ยนะคะ แล้วก็2โซ่ เว้น2เหมือนกันมาปักหลักที่3นะคะหลักที่3แล้วก็3โซ่ มันจะสับบางกันอยู่ค่ะ แล้วก็2โซ่ อันนี้มาปักโซ่ที่3นะคะ2โซ่บนแต่มาปักตรงโซ่ที่3ข้างล่าง แล้วก็2โซ่ แล้วก็มาปัก หลักที่3อันนี้ระหว่างโซ่ระหว่างหลัก2หลักนี้3โซ่นะคะ3โซ่ พอเราถักได้อย่างนี้แล้วนะคะเราจะมาชนนะ แล้วก็2โซ่สมมติว่าเราจะมาชนเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะตรงนี้มันก็จะเป็น พอถักได้ครบแล้วใช่ไหมคะก็มาชน ตรงโซ่เราก็มาเกี่ยวข้างล่างแล้วก็ตัดไหมอย่างนี้นะคะมันก็จะเป็น ระหว่างกันเนี่ยนะจะเป็นระหว่างกันเนี่ยนะ ให้เห็นว่าเวลาเราถัก แล้วก็ให้จำนวนตัวเนี้ยค่ะ ตัวดอกมันเนี่ยค่ะให้ลงเลขคู่ให้ลงเลขคู่ ถามว่าทำไมถึงลงเลขคู่เพราะเวลาเราจัดตรงวงแขนนะคะมันจะได้ ลงกันพอดี เวลาเราแบ่งตัวค่ะ เพราะบุผาเคย <laughs> มันก็จะกลายเป็นด้านหน้ากับด้านหลังไม่เท่ากัน บางที นับราคาแต่นับผิด นับผิดก็เลยตามเลยแล้วมันเศษอยู่อย่างเงี้ยก็เท่ากับด้านหน้าด้านหลังไม่เท่ากัน อันนี้บุผาถักให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ พอเราทำได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ พอรอบสองมา อันนี้จะเป็น โซ่สามนะคะโซ่สาม โซ่สามแล้วก็พันหัวเข็ม ตรงนี้ค่ะจะเอา สามหลักหรือสี่หลักก็แล้วแต่เราว่าเราจะเอาดอกหนาขนาดไหนนะคะ ตรงนี้นะสามหลักหรือสี่หลักก็ได้ ของบุพาเอาสามหลักนะคะ เว้นสองโซ่เว้นสองโซ่ลงในช่อง แล้วก็อีกสามหลัก นะคะ บุพาใช้ไหมเส้นใหญ่อะ เส้นใหญ่เลยค่ะถักออกมาแต่ไหมมันนุ่มนะ สวยมากเลยค่ะ สวยมาก <laughs> อันนี้มาเกี่ยวระหว่างนี้นะคะนี่นะเกี่ยวระหว่างนี้นะนี่นะ นะคะแล้วก็เว้นสามโซ่ ระหว่างค่อมนี้ นะคะ แล้วก็หลัก สามหลัก พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แบบมันไม่ได้ยากหรอกค่ะแต่ว่าท่านผู้ชมจะได้ไม่ต้องไปคิด ว่ามันทำยังไงดูของบุภาเอา <laughs> แบบบางอันก็แบบง่ายๆบางที ง่ายๆก็ตั้งนานนะคะกว่าจะทำได้อะบางทีอะ คือเราก็ไม่รู้วิธีถักมันเนาะเห็นลายแบบเอ๊ะอย่างนี้มันน่าจะถักได้พอเอาเข้าจริงยากอยู่นะคะกว่าจะทำได้บางทีอะ อันนี้ด้วยของบุภามันถักมาพอประมาณหนึ่งแล้วก็เลย พอจับหลักได้ เพราะเราไม่มีคลิปสอนนะบางทีแบบเสื้อสวยๆเขาไม่มีคลิปสอนนะ เขามีแต่ของต่างประเทศนะคะมีแต่แบบเสื้อ มาแบบชุดมาอย่างเงี้ยบุภาก็จะเลือกเอาว่าบุภาชอบแบบไหน คือตั้งใจจะเอามาลงไว้เพื่อที่จะถักในอนาคตนะคะ บางลายก็ชอบใจแล้วลายมันไม่ได้ยากมากก็จะถักก่อนเลย พอถักเสร็จก็เอามาให้ท่านผู้ชมดูก็ไม่รู้สวยไม่สวยนะ บางตัวก็สวยบางตัวก็ไม่สวย แต่ว่าก็ใส่ได้ทุกตัว <laughs> ใส่ได้ทุกตัว แต่บางทีมันไม่มีโอกาสที่จะใส่เยอะแยะขนาดนั้นเนาะ เอาเป็นสีๆมาถักจะได้เห็นชัดๆ จะดูเหมือนไวนะ สามหลักแล้วก็โซ่สองค่ะระหว่าง อันนี้บุภาใช้เข็มเบอร์3นะคะไหมพรมเส้นเล็ก ไหมพรมมันจะร้อนอยู่นะถ้าหน้าร้อนน่ะ บางคนร้อนแล้วก็คันก็เลือกเอาแล้วกันนะคะ บางคนแพ้ไหมพรมบุภาก็แพ้ไหมพรมนะ ถ้าใช้ของวีนัสเขาเนี่ยจะแพ้จะคัน พอมาอีกรอบหนึ่ง เราก็ขึ้น มาเป็นขามัน1 2 3 4 5 6พันหัวเข็ม นะคะแล้วก็โซ่2แล้วก็มาเป็นหลัก2โซ่ ตอนแรกมันจะเหมือนบานๆใช่ไหมคะ พอมาตรงนี้ค่ะมันก็จะคุม1 2 3มันก็จะสับวางกันอย่างนี้นะคะ1 2 3พันหัวเข็ม1ครั้ง นะคะ อันนี้โซ่2อันนี้3โซ่นะคะ3โซ่ ระหว่างหลักเนี่ย3โซ่2โซ่ พันหัวเข็ม1ครั้ง มันก็จะเหมือนมาเริ่มต้นใหม่เนี่ยค่ะเหมือนเริ่มต้นใหม่เนี่ยนะ3โซ่ แต่ไหมพรมเนี่ยเวลารีดมันจะเรียบกิ๊บเลยนะ รีดครั้งเดียวนะคะ ของโครเชต์เนี่ย <laughs> รีดครั้งเดียวพอเราถักเสร็จอะค่ะไปรีด เสร็จแล้วก็ไปซักลงน้ำยา รีดครั้งเดียวค่ะครั้งต่อไปก็คือซักแล้วก็ลงน้ำยา ก็ผึ่งไว้ให้แห้งแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปรีดอีกค่ะรีดครั้งเดียว ถ้าไปรีดทับอีกหลายคนก็อู้ดูมันยับแต่ว่าถ้าเราผึ่งใช้ไม้แขวนผึ่งไว้ค่ะไม่ยับค่ะ ไม่ยับนะ ประมาณรอบนี้ด้านข้างนี้ไม่ต้องสนใจนะคะเพราะว่าเป็นตัวไอ้นี่นะตัวกลับไปกลับมา ถ้าเราถักมันก็จะเป็นวงกลมค่ะ เราก็ถักขึ้น อันนี้3หลักก็คือ2โซ่ระหว่าง2โซ่ถ้าใครอยากให้ดอกมันใหญ่ๆหน่อยจะเอา4หลักก็ได้ บุผาให้ดู3หลัก 4หลักก็ถ้าหน้าร้อนก็จะร้อนนะ <laughs> มันหนา มันจะทำให้หนาอยู่นะ แต่ไหมอินโดมันพอรีดแล้วมันยืดอยู่นะคะพอรีดละ ยืดย้วยอยู่ อันนี้เกี่ยวตรงนี้นะคะแล้วก็โซ่3เข้ามา ก็หลัก ทำให้ดูหน่อยนึงเนาะ ถ้าใครหาลายถักใหม่ๆเสื้อใหม่ๆก็มาดูนะคะของบุผาเสื้อไม่ซ้ำกันค่ะแบบไม่ซ้ำกัน ลายถักก็ไม่ต้องไปนั่งเดานั่งคิดนะก็มาดูบุผาถัก ดูหน่อยนึงก็เป็นแล้วค่ะแล้วก็ค่อยไปเข้าตัวเข้าแขนอะไรไปแต่ว่าบุผาไม่ได้สอนเข้าตัวไว้ให้ น้องมาใหม่อาจจะต้องไปศึกษาจาก ท่านอื่นก่อนว่าเข้าแขนยังไงเข้าคอยังไง <laughs> คือถ้าทำได้ตัวหนึ่งมันก็จะได้เลยค่ะ ต้องให้ได้ตัวแรกก่อน ถักตัวให้ได้ก่อน ถักก็อย่าถักตัวเล็กเกินนะคะเดี๋ยวใส่ไม่ได้หลายคนก็บอกไม่อยากเปลืองไหมเสร็จไวๆก็ถักตัวเล็กนิดนึง สรุปแล้วใส่ไม่ได้ วงแขนก็เอาเล็กนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะใส่ไม่ได้นะ เวลาสวมหัวสวมไม่ได้ ของบุผานี่ก็ตัวใหญ่ก็จะเอาใหญ่ มันเป็นลายสับวางกันไปค่ะแต่ว่าภาพรวมออกมาสวยนะ พอออกมาเป็นตัวแล้วสวยค่ะตอนนี้นะบุผาถักไว้สีชมพูแต่อันนั้นจะเป็นหัวทิ่มลงถักจากคอลงมา เพราะบุผาว่าถักจากคอลงมามันง่ายกว่านะ มันไม่ต้องทำวงแขนนะ แค่แตกออกมาให้มันแตกวงแขนออกมามันก็จะลงตามไอ้นี่มันเลย แต่ถ้าถักจากชายขึ้นเนี่ยเราต้องไปทำวงแขน จะยากอยู่ บางทีแขนไม่พอดีนะ ใหญ่ไปเล็กไป ตอนนี้บุผาก็จะถ้าเป็นไหมอินโดค่ะบุผาถักไปบุผาก็ต้องไปรีดดูก่อนนะ เพราะมันย้วยจริงๆไหมมันแบบพอรีดแล้วอูยืดออกมาแบบเยอะเลยอะ่ะ เพราะเวลาเราถักตึงมากไม่ได้นะไหมมันลื่นนะ แต่ถ้าไหมบีนัทนี่ ไม่เท่าไหร่นะคะเพราะมันเป็นไหมมันไม่ได้ไหมลื่น ไหมมันจะเป็น ได้แข็งแข็งแข็งมันไม่ได้ไหมลื่นๆอ่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะ เดี๋ยวพอเราไปรีดมามันก็จะสวยเองค่ะ สวยเองก็จะเป็นดอกมาสับวางกันเนี่ย สวยนะบุผาว่าลายนี้นะคะโดยภาพรวมสวยนะคะพอรีดแล้ว รีดอย่ารีดด้านนี้นะด้านนี้โชว์ด้านนอกให้รีดด้านหลังเวลาเรารีดนะคะรีดด้านหลัง พรมน้ำก่อน ให้มันพรมบุผาเอาชุบน้ำเลยนะชุบน้ำแล้วก็ มาพาดไว้ แล้วให้น้ำมันหยดสักพักหนึ่งแล้วถึงมารีดทับทับแล้วก็ทับด้านหลังด้านนี้อย่าไปทับนะคะ ด้านนี้ถ้าทับมันจะแบนแต่ไม่เห็นลายเลยเราทับด้านนี้ด้านเดียว ด้านเดียวนะคะเนี่ยค่ะด้านข้างหลังด้านเดียวเพราะด้านนี้เราจะโชว์ข้างนอกนะ เนี่ยค่ะสวยดีนะลายเนี้ย ลองทำกันดูค่ะบุผาทำมาแล้วตัวหนึ่ง แต่เห็นว่าลายมันก็เป็นคนละแบบ นะคะ สวยอยู่นะ สีขาวเขาจะนิยมเนาะนิยมคือนิยมใช้สีขาวถักโครเชต์ค่ะ ด้วยสีขาวมันใส่กับเสื้อผ้าได้หลากหลาย เสื้อผ้าได้หลายชิ้นได้อะไรแต่ทีนี้แขนยาวเขาไว้ใส่ทำงานอะไรได้เนาะ หรือใส่ลำลองก็ได้ แต่ว่าเสื้อตัวนี้มันต้องแขนยาวนะมันถึงจะสวยอะ่ะ คือถ้าแขนสั้นๆบุผาว่ามันยังไม่โอเคอะมันต้องยาวหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะฝากไว้อีกคลิปหนึ่งนะลองทำกันดูค่ะหลากหลายลายเนาะลายง่ายๆลองทำกันดูค่ะ ค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ